โอเคมาเป็นฝูงนะครับตอนนี้ คนแล้วผีมา เฮ้ยมึงยิงหลายนัดจังวะมึงยิงใครวะเนี่ย สายผมจะต้อง เฮ้ย ใครยิงวะ เอาแล้วครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะฮะก็วันนี้ มาต่อจาก อี พี ที่แล้วซึ่งผมได้ตายไปแล้วนะครับ โอเคอันนี้ผมก็มาเกิดอยู่ที่ หมู่บ้านเลยนะครับ อ รอบนี้ดีหน่อยมาเกิดอยู่ในหมู่บ้านนะ ปกติเกิดอยู่กลางป่าแล้วก็มืดด้วย อันนี้ผมก็น่าจะ น่าจะรอดอ่ะ อันนี้ไม่ เป็นปืนอะไรเนี่ย มันจะเป็นปืนสไนนะ จุดสองสองนะครับไม่มีลูก แอปเปิลเน่า โอเคผมเริ่มเจอแอปเปิลแล้วแต่มันเน่าโอเคลูกนี้ใช้ได้อยู่ครับ แจ๋วเลย ซอมบี้เยอะมาก เดินอยู่ใกล้ๆด้วย เฮ้ย หลายเลย อืม ตกใจหมด โอ้ยแม่งเอ้ยเข้ามาอยู่ในบ้านแน่วะ โอเคเราได้ที่เปิดกระป๋องนะฮะ โอเค มีผีอยู่ใกล้ๆแถวนี้ โอ้ให้ตายเถอะ มาทีละตัวเพื่อน โอเคมีอีกไหม จะได้ยินอีกนะ ผลมันเยอะมากทุกคน ผมเลือดออกอีกแล้ว สู้ก็สู้วะ ถือผ้ามาทำไมวะเนี่ย ผ้าไปเก็บ คือผมเสียเลือดมากแล้วตอนนี้ เย็นโค เอ่อผมต้องการผ้าพันแผลอย่างด่วนเลย มีดก็ไม่มีนะ ไม่มีมีดไม่มีขวาน ผมอาจจะเป็นลมอีก ที่ผมต้องการก็คือมีดปลายแหลม หมวกกันน็อก เป๋าเรียบร้อย ผมเป็นลมอีกแล้วนะฮะเพราะผมเสียเลือดเยอะนะครับ แย่แล้ว ผมต้องทำยังไงเนี่ย โอเค ตอนนี้แผลผมหายไปแล้วนะ แผลผมหายไปแล้ว เลือดผมกำลังเพิ่มขึ้นนะฮะ ผมอาจจะต้องอยู่เฉยๆ กิน ผลไม้ไปก่อน รอให้เลือดมันเด้งขึ้นก่อนนะ ดีแล้วไม่ไปเป็นลมอยู่ตรงที่มีซอมบี้อ่ะ เนี่ยโดนซอมบี้กับไอ้แดกแน่เลย เฮ้ย โอ้ อะไรกันครับเนี่ย ผมต้องการเลือด หรือผมต้องนั่งพัก ให้เลือดมันขึ้นก่อนก็ไม่รู้นะ จุดแดงมันกระพริบอยู่เลย โอเค ใจเย็นๆ อ่าแล้วนี่ นอนแบบนี้เลยอะ โอเคนะครับ ตอนนี้ผม อยู่เฉยๆจนเลือดผมเพิ่มขึ้นมาแล้ว <coughs> ผมคิดว่าผมจะ ผมคงไม่น่าจะสลบอีกแล้วนะ เพราะตอนนี้เลือดมันเพิ่มแล้วนะฮะ โอเค อาหารหมดแล้วตอนนี้ก็มีน้ำอยู่ โอเค เราต้องเดินทางตอนกลางคืนแล้วนะครับ ตอนนี้ ดูแผนที่แป๊บ จะไปทางทิศตะวันออกเพื่อไปค่ายทหารนะครับ ไม่รู้ว่าจะหลงทางหรือเปล่านะ เราจะไปหาอาวุธปืนครับ แล้วก็พวกเสื้อเกราะอะไรพวกนี้นะฮะ โอเค ตอนนี้เริ่มสว่างขึ้นแล้ว เสียงอะไรวะ เอ้ารองเท้าคน รองเท้าผม พังไปแล้ว พันแผล ผมต้องคอยพันแผลตัวเองตลอดนะครับตอนนี้ รองเท้าผมพัง ทำให้ผมเลือดออก โอเคเดี๋ยวผมต้องไปหารองเท้าใหม่ ตอนนี้ผมต้อง ใช้อันนี้ไปก่อน โอเคนะครับในที่สุดผมก็เดินมาเจอค่ายทหารแล้วนะฮะโอ้เดินวนหลงอยู่นานมากเลยนะเนี่ยตอนนี้ผมก็มีที่ซ่อมเสื้อผ้ารองเท้าแล้วนะฮะตอนนี้ ในนี้ไม่รู้ว่า จะมี player อยู่หรือเปล่านะครับ โอเคหมาป่า โอเคมาเป็นฝูงนะครับตอนนี้ อันตรายมากเลยครับตอนนี้ มา เอ้ยเข้ามาเลยวะ ตอนนี้ผมออกจากตรงนี้ไม่ได้แล้วนะ หมาล้อมผมไปหมดเลยหมาป่านะหลายตัวด้วย มีเสียงปืนนะ ได้ยินเสียงปืนดังเป็นระยะระยะนะครับตอนนี้ มีคนยิงปืนอยู่แถวๆนี้ฮะ ผีก็มาหมาก็มานะครับตอนนี้ ผมจะทำยังไงกับไอหมาพวกนี้ดีวะเนี่ย ไปได้ไหมครับมาทีละตัว แม่งเชิงดีซะด้วย พอนี่แล้วมันก็วิ่งหนีนะ โอเคครับทุกคนตอนนี้ผมโดนหมาล้อมรอบไปหมดเลยฮะ มีทั้งหมามีทั้งผีตอนเนี้ย ของก็ฟูลแล้วด้วยไม่อยากไม่อยากเสี่ยง โอเคแล้วผมจะวิ่งไปเข้าบ้านหลังนู้นนะ โอเค ตอนนี้เราอยู่ในนี้แล้ว เราต้องเงียบ สักพักมันน่าจะไป ผมจะลองนั่งอยู่แบบนี้สักพักหนึ่งนะ เสียงอะไรจิ๊ด มี player อยู่แถวนี้เหรอ โอเคนะครับผมล่อมันเข้ามาตายในนี้ตัวหนึ่งเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ผมจะเปิดให้มันเข้ามาทีละตัวนะ เข้ามาเลยพวก เข้ามา เข้ามาสิวะ เข้ามาอีก มึงเข้ามาในนี้เลยกูจะปิดประตูตีมึง ไป โอเคตอนนี้มันมืดมากฮะ ขอแสงหน่อย เข้ามาเลยวะ เข้ามาทีละตัวนะมึง หมาแม่งเชิงดีว่ะ จะเข้าก็ไม่เข้า ไม่เข้ามาแล้วมันจะ ทยอยเข้ามาเรื่อยๆนะฮะ ตีไม่โดนวะ ต้องรอให้มันเข้ามาก่อนนะ มาสิเว้ย เดินเข้ามา อืมสัตว์ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนมีหมา มีหมาพวกนี้เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเจอกูแน่ ไฟฉายกูอยู่ไหนวะ มาเข้ามาเลยพวก หมาลอบกัด แม่งเอ้ย เอ้ยมึงเชิญกับกูกูก็เชิญกับมึงนะเว้ย มามึงมา อืม อืมอืม เฮ้ยเลือดออกเลย ทนไม่ไหวแล้วกูต้องออกบูแล้ว นี่นี้เลือดเราก็ ผมเป็นห่วงอย่างเดียวถ้าเลือดผมมันเหลือน้อยผมจะเป็นลมนะฮะ ไหนหมดแล้ว เหลือสองตัวแล้วหมดแล้วเหรอ มึงเหลือน้อยแล้วมึงไม่มาแล้วใช่ไหม หมาหมูนี่ว่า ตอนมีเยอะแล้วทำห้าวไอ้สัส ตอนนี้เราจัดการหมาได้แล้วนะฮะหลังจากที่ มันลุมแบบโอ้โหลุมจะกินผมเลยอ่ะ เป่าทหาร ในนี้เราเข้ามาแล้วเนาะ วะ มาพวก โอเคผมติดเชื้อครับตอนนี้ภาพจะเบลอๆเป็นบางทีนะฮะ คนนี้ไม่มีอะไรนะฮะ เฮ้ยอะไรวะ คืออะไรครับ อยู่ๆก็มืดหน้ามืด น่าจะเกิดอาการหน้ามืดแล้วเมื่อกี้ คนยิงปืนอีกแล้ว มองไม่ชัด เสียงอยู่ใกล้มากเลย น่าจะเป็น player น่าจะยิงล่าสัตว์อยู่นะฮะ ขึ้นบนแล้วผีมา เฮ้ยมึงยิงหลายนัดจังวะมึงยิงใครวะเนี่ย ผีขึ้นมาไม่ได้นะ ซอมบี้ตัวนั้นน่าจะไปแล้ว สงสัยผมจะต้อง เฮ้ย ใครยิงวะ โหล เอ่อผมอาร์มเขียวนะครับจะยิงผมนะ เอ่อ ได้ยินผมไหมครับ ผมใส่อาร์มเขียวนะครับ มีคนยิงอยู่ใกล้ๆนะไม่รู้ว่าเขาเขาจะยิงเราหรือเปล่า โอ้ยตายแล้วคุณยิงใครเนี่ย ทำไมผมหน้ามืด ตัวละครง่วงนอนต้องทำไงวะเนี่ย เมื่อกี้เขายิงอยู่ใกล้ผมมากเลยนะ โยกเหมือนเดิม โอเคผมทิ้งตัวละครนอนไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกัน ผมก็ไปนอนแล้ว โอเคเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ อี พี หน้านะครับตอนนี้ตัวละครผมมัน ง่วงมากเดินไปไหนไม่ได้เดินไปแล้วมันก็ล้มนะฮะ โอเคนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับผมด้วยนะครับ
There's a power
เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะฮะ
me I can't see. There's a force that can't be hidden inside of me.